ตอนไปปิกนิกกันภาคสองต่อจากเมื่อกี้
一日元気に過ごそうね。キラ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 、双葉双葉幼稚園。
เย่เย่ วันนี้จะไปปิกนิกกันสนุกเลย
นี่อย่ากระโดดโลดเต้นให้มากนักสิลูกนะ
ทำไมอะคะแม่เด้งดึงเด้งดึงมันสนุกดีออกจะตายไปอะ
นี่ถ้าทำแบบนั้นอยู่แล้วเบรกกระทันหันขึ้นมาประเดี๋ยวก็หัวร้างข้างแตกกันพอดี
แล้วทำไมต้องเบรกกระทันหันด้วยล่ะเพราะว่าพ่อผมขับรถห่วยงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นบางทีมันก็จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นนะเบรกอะ
แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะเพราะว่าคนขับน่ะขับรถไม่ดีเหรอ
เสาสีอยู่ได้ไปนั่งข้างหลังเลยไป
อืมมา
อันตรายนะอย่ากระโดดอีกละลูก
ครับ อืม ตันเรงกลิ่งไปกลิ่งมากลิ้งไปกลิ้งมา
ดูสิ โถ่เอ้ยนี่แม่บอกให้นั่งดีๆยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ผมขับรถสินั่งข้างหลังมันน่าเบื่อ
เด็กๆนะขับรถไม่ได้รู้ไหม
ก็ผมจะขับอ่ะ
ไม่ได้
ผมจะขับ
นี่ หยุดสักทีได้ไหมพวกเธอเนี่ยแบบนี้ไม่มีสมาธิขับรถเลย
ค่ะเห็นไหมอย่าทำให้พ่อเขาโกรธนะลูกมันอันตรายเดี๋ยวพ่อเขาเสียสมาธิแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตายทั้งครอบครัวเลยนะลูก
เอออันนี้นี่โอ้โห แรงไป เออ นี่นี่ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิลางไม่ดีนะ
<laughs> แหมขอโทษค่ะ
ขับรถไม่มีสมาธิเลยเรา อืม
อืม
หลับได้สักที เฮ้ยเอออ่ะ
ทายที่ใครเอ่ย
เฮ้ย
ฮะ ตายแล้ว
อ๋อมองไม่เห็น
ตายตายเออ
อืม
เออนี่คุณฉันจะเป็นตาให้คุณเองนะคะ
อืมอืม
ซ้ายค่ะซ้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขวาขวาขวาค่ะขวา
ตกลงตกลงไอ้ซ้ายหรือขวากันแน่เอาเอาไงเออนี่จับจับลูกมาก่อนดีกว่านะมองไม่เห็นนะเออเอ้ย
อ๋อ อ๋อ เออจริงด้วยสินะลืมซะสนิทเลยอะ
เอออุ้ย เอออืม
นี่แน่เลิกเล่นสักทีได้ไหมชินจัง
เออฮะสิบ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 ล้อ เฮ้ย เออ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 
ขับรถระมองถนนด้วยสิพ่อ
ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ
นี่เราว่าเกือบตายทั้งครอบครัวเพราะว่าลูกคนเดียวนะนะชิโรสุเกะรู้บ้างไหมฮะ
โอ้ อืม
ไปไปไปเลย ชัยโยชัยโยถึงแล้วถึงแล้วปิกนิกถึงแล้วชัยโยชัยโย
เฮ้ยอ่อนเพลียละเหี่ยใจจริงๆเลย
ไม่อยากจะนึกถึงมันอีกเลยล่ะ เออ อา อากาศดี โชคดีจังนะที่ยังไม่ตายอ่ะ
มิสเอะจ๊ะ
คุณคะ
เราสองคนจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันตลอดไปเลยนะจ๊ะ
คุณคะฉันมีความสุขที่สุดเลยล่ะค่ะ
โอ้
พ่อครับแม่ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ถ้ามีอะไรไม่สบายใจแล้วก็ปรึกษาผมได้นะ
นี่อย่ายุ่งได้ไหม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นมากินข้าวกล่องกันเลยดีมากเอ๊ะจะกินตรงไหนดีล่ะเนี่ย
อืมงั้นเอาตรงนั้นดีกว่าครับ
เออ
<laughs> อะไรนะลองชิมอันนี้ดูสิ
แหม จริงๆเลยนะเธอนะ
อืมกินตรงนั้นก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดี
อืม
อืมอืม
นี่พ่อก็ไปไปกับเขาด้วยทุกทีนะแหมกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเชียวนะน่าหมั่นไส้จริงๆเลยเอ๊ะชิโนสุเกะเอาข้าวกล่องไปไว้ที่ไหนอะลูก
เอ้า ก็ ผมวางเอาไว้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ฮะ
อ้าวไม่มี
อ้า นี่นะนี่
อะไร
นี่ นี่เขาบอกให้วางในรถนะเข้าใจไหมนี่นะนี่
โอ้ไก่ทอดเมื่อเช้ากินซะก็ดีแล้วอ่ะไม่น่าเลย
นี่ ออกแรงตีลูกมันยิ่งหิวใหญ่เลยโอ้ยเหนื่อย
ส่วนเรากินไก่ทอดมาแล้วโชคดีจังเลย อืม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 กินอีกก็ได้นะครับแม่
อืม
ขอบใจนะจ๊ะ
อืม อืมอืมผมคิดถูกแล้วที่ขนเอาขนมมาเยอะๆเงี้ย
อืมรู้ ลุงเนี่ยนอนอยู่กับบ้านสบายดีกว่าไม่ต้องอดข้าว
ถือซะว่าวันนี้เรามาชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์กันสักวันเถอะนะคะคุณอย่าคิดมากเลยค่ะ
อืม
ผมจะไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมกลับมา
อืม
อ๋อ อาชินจังรองเท้าจะรองเท้า
ผมอิ่มแล้วนะครับแม่
นี่แม่บอกให้ใส่รองเท้าก่อนต่างหากล่ะ
อ๋อ เอออย่าไปไหนไกลล่ะรออยู่เนี่ย
เออบอกตัวเองดีกว่านะเราอะ
เอ้ย เมฆดูเหมือนกับซาลาเปาน่ากินจังเลยนะ
หืมอ่าจริงด้วยสิคะคุณ อ่า แม่ เย็นสบายดีจังเลยนะคะเนี่ย อืม
นี่เธอกินสินี่ข้าวนี่อร่อยนะ
อุ้ยเธอทำข้าวกล่องน่ากินนะ
อืมนั่นน่ะสินี่มีข้าวปั้นด้วยนะเอาสิ
ฮะ
พี่พี่รู้จักวิธีทำข้าวปั้นมั่งไหมครับ
เอ๊ะเด็กที่ไหนกันล่ะเนี่ย
น่ารักจังเลยนะจ๊ะผมทำเป็นด้วยล่ะ
จริงเหรอจ๊ะทำยังไงล่ะ
ก็เอามือแตะน้ำแช่เกลือแล้วก็ปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ทำเป็นรูปดอกทิวลิปไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันทำยากมากเลย
อ๋อเหรอแม่ตายแล้วเด็กคนนี้น่ารักเนอะพูดอะไรน่ารักจัง
น่ารักจังเลยนะ ใช่
เหรอจ๊ะ
อื
อ้าวอืม
มข้าวปั้นที่ทำเองเนี่ยอร่อยไหมจ๊ะน้อง ต้องฝึกฝนอีกหน่อยครับ
อ๋อเหรอจ๊ะแหมตายแล้วพูดเป็นผู้ใหญ่เชียว
เหรอจ๊ะ หน้าอกก็ใหญ่ก็โอเคแล้วล่ะพี่
โอ๊ยตายเด็กอะไรไม่รู้อ่ะกินอีกสิจ๊ะกินอีกกินอีก
นั่นน่ะสิทะลึ่งนะกินอีกน้องอากินอีกนะอ่ะ
อ่ะไม่อิ่มเอาอีกนะจ๊ะ
อะไรอะไรเอาอีกแล้วเลย คนมาเพียบอ่ะอ๋อ อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นน่ะสิคงไม่ฆ่าตัวตายคู่หรอกนะ
อู้ตายตายทำไมพูดแบบนั้นล่ะคุณ
ก็ไม่รู้มันนอนคู่กันนี่นะ
โอ้โห
ไปสู่ที่ชอบ
ไปสู่ที่ชอบ
ไปสู่
ที่ชอบ
ที่ชอบ
ที่ชอบที่ชอบ
เถอะนะโอ้รัก
เถอะนะ
เธอไปสู่ที่ชอบที่ชอบเธอ
แท้ก็อย่างนี้แหละ
จบแล้วครับ